อ้าวมาแล้วผู้จัดการสวัสดีครับผู้จัดการ
กราบสวัสดีทุกท่าน
วันนี้มาแปลกๆเนี่ย
เอาก็ตอนนี้มันไม่มีงานเองเราก็ต้องเออต้องผันตัวมาดูแลกิจการไงเออแล้วเองนี่เดี๋ยวดูแลกิจการให้เรียบร้อยนะ
ครับ ครับผม
และเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีเจ้าภาพโทรมาติดต่องานก็เคลียร์พี่ด้วย
ได้เลยครับผู้จัดการครับ
โอเคนะอ่ะไปประจำหน้าที่
ทางนี้เลยครั
อ้าว
บ
สวัสดีครับคุณพ่อ ที่มาเกิดก่อ ร้านนี้
เอ่อโทษทีนะผมเข้าร้านผิดฮะ
เดี๋ยว
ผมผมจะมามาทานอาหารนะฮะ
ไม่ ก็นี่แหละครับคุณพ่อมาถูกร้านแล้วครับคุณพ่อครับ
แล้วมีอะไรตัวอะไรยั่วเยะยั่วเยะไปหมดเลยเนี่ย
ไม่ใช่ครับอันนี้เด็กรับรถผมไง
ก็นั่นแหละผมสงสัยมันตั้งแต่ผมจอดรถลงมาแล้วเนี่ยพอจอดเสร็จปุ๊บมันก็อะไรของมันอยู่อย่างเงี้ยผมก็เฮ้ยมันดีดหรือเปล่าวะ
ทำไม เอ้า พี่ถามจริงพี่ไปอยู่ประเทศไหนมาเนี่ย
ก็อยู่ประเทศไทยนี่แหละ
แล้วทำไมพี่ไม่รู้จักเขา
เขาคือใครล่ะ
พี่แบงค์
อ๋อเป็นแบงค์เหรอ
พี่แบงค์พี่จำเขาไม่ได้เอง
เดี๋ยว เดี๋ยวคุณขอโทษทีนะ
ครับ
เขาเป็นระดับแบงค์วงแคสนะนักร้องระดับต้นๆของเมืองไทย
ฮะ ใช่
อยู่ๆเขาจะมารับรถร้านพี่ได้ยังไงพี่แบงค์จริงไหมเนี่ย
จริงดิ
จริงๆครับช่วงนี้ไม่ได้ทำอะไรปลูกบอนไซอยู่บ้านหนาว
นี่ถามอะไรเขาตอบเป็นเพลงผมหมดเลยเหรอ
ตอบเป็นเพลงหมดฮะนี่ก็บอกคนเรามีสไตล์ตัวเอง
แล้วเดี๋ยวนี้เขาเลิกปวดหัวปวดท้องแล้วเหรอฮะสมัยก่อนผมเคยเห็นคอนเสิร์ตเขาว่าเขาจะอย่างนี้อยู่อย่างนี้เขาเขาเนี่ยเขาไม่ทำแล้วอ่ะ
เราลองถามเขาดูนะ
เหรอหายแล้วเหรอลูก
ช่วงนี้ไม่ปวดหัวครับไม่ปวดท้องครับ
แล้วเป็นไร
หนาว
มึงมึงหนาวก็ไปหาเสื้อมาใส่สักตัวไป
เขาบอกไม่ใส่ไม่เหมือนแบงค์ครับ
โอ้จะได้โชว์รอยสักอะไรอย่างงี้
ครั
เอางี้เชิญ
บ
อ่ะ
เชิญเชิญพี่นั่งก่อนนะเดี๋ยวให้แบงค์เขาดูแลแบงค์พาแขกไปนั่งโต๊ะด้วย
พี่ครับอยากนั่งโต๊ะนี้หรือโต๊ะนู
เอาตัวนี้ดีกว่าพี่นั่งนี้ดีกว่า
้น โต๊ะนี
มีใคร้จองวะ
โต๊ะนี้ไม่มีใครจองเออ
โอ้กูรำคาญมันจริงๆกูบอกตรงมันพูดธรรมดาปกติกับผมไม่ได้เหรอ
พี่จะทำเป็นคนที่รำคาญสิครับพี่ลองทำเป็นคนทนดิพี่ลองทนลองทนแบบเนี้ยพี่ลองทนดูลองลองฝึกทนดูครับ
อืม ได้ได้
ลองฝึกทนดู
อ่าแล้วจะเป็นอย่างนี้ทั้งวันเลยใช่ไหม
ทั้งวันแล้วก็เป็นได้ทั้งวันนะฮะ
แล้วบางคนเขาก็ทนไม่ได้ทำไง
เอาทนพี่ก็หลบบอกพี่ต้องเป็นคนทนไงพี่ต้องจะ
แต่เรา ทนได้ไหม อืมโบ๊ะ
ก็คืออะไร
เขารู้มาก เขารู้มาก
แต่แดงแต่แดงยังไม่ได้เติมมา
โอ้โหนี่นอกจากก๊อปแบงค์แล้วไปก๊อปปาเกียวมาด้วยใช่ไหมหลบ
อ่า
เดี๋ยวนี้หลบหมัด
อ่า
อ่าโอเคโอเคโอเค
เอาให้ทิปน้องมาด้วยนะเอ้ยน้องเรารับพี่เขา
แหม ช่วงนี้นะงานการมันก็ไม่ค่อยได้ทำกันผมก็อยู่บ้านกักตัวไม่ค่อยได้ใช้เงินเลย
ครับ ถูก
ครับ
วันนี้เอาตังค์มาระบายซะหน่อย
อ๋อ
นะอ่าแบ่งๆกันไปแล้วกันลูก
ให้
ขอบคุณครั
เอ
บ
อดูแลรถให้ดีนะ
ได้คร
เออั
บ
เหมือนแบบว่าเขามาทำงานอะไรก็หารายได้เสริม
ใช่ทุกคนไม่ต้องมีรายได้เสริมพี่ตรงนี้มันไม่ไหวแล้วครับ
ไปได้แล้วลูก ไปได้แล้วลูกไม่ตบไม่ตีก็ไม่ไป
แหมผมเสียดายจังเขารอดมือผมไม่ได้ยังไง เอางี้วันนี้พี่มาพี่อยากจะรับอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
อาหารอะไรที่เนี่ยแนะนำมั่งขอแนะนำผมหน่อย
กะหล่ำปีต้มน้ำปลาอันนี้เป็นเมนูเด็ดของทางร้านครับ
อันนี้กินดีผมก็กินพวกมังสวิรัติอยู่ด้วยกินพวกผักไข่ต้มนี่กินได้
อ๋อถ้าอย่างนั้น
ไม่ได้ไม่ได้ถึงกับกินเจ
ชอบทานของที่เกี่ยวกับต้มต้ม
ต้มต้ม
โอ้โหอย่างนั้นต้อง
โอ้โหทางนั้นนี่นะครับไม่ว่าจะกะหล่ำปีทอดน้ำปลาหรือต้มน้ำปลาก็ไม่ใช่ปัญหาครับ
อืม ครับ
นี่เพราะร้านเรามีนี่ครับหม้อแรงดันสมายครับที่ทำได้ทั้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งเติมความสุขทุกครอบครัวสนใจสักตัวไหมครับ
โอ้โหกำลังหาอยู่เลยเพราะว่าที่บ้านเนี่ยภรรยาชอบทำกับข้าวมีหม้อนี้ใบเดียวก็ทำได้ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลยครับ
เอาเลยจัดการเลย
งั้นเดี๋ยวไปใส่กล่องจัดไปให้
ใส่กล่องจัดให้ผมเลย
ขอบคุณครับ
อ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมาอีกแล้ว
<laughs> อ๋อนี่เป็นศิลปินจากฮ่องกงครับผมก็ลืมไปเขาอยู่หลังม้าอีกคนนึงอันนี้ศิลปินจากฮ่องกง
ไม่ใช่อ่ะเขาจะไปตามคุณไปเชิญพระไตรปิฎกอะไรเปล่า
ไม่ใช่ผมไม่ใช่มาสั่งทำจัง
ไอ้ได้ไงเฮงเจีย
อันนี้เป็น
ใครกับลูก
ไอสัตว์นั่นเขาบอกให้ออกมา แม่กูออกมาทำไมอ่ะ
อะไรอะไรผมก็อันนี้เป็นเป็นโจ๊กให้เฉยๆเมื่อกี้แค่เด็กรับรถ
มึงบ้าปะเนี่ย
อ่าฮะ
ต่อไปนี้เดี๋ยวดูเด็กเสิร์ฟผมดีกว่า
เอาศิลปินมาเสิร์ฟเลยเหรอ
อ้าวผมก็เขาบอกว่าร้านผมมีแต่ศิลปินคนดัง
เอาใครมาเสิร์ฟฮะ
อ่ะเดี๋ยวพี่พบกับเขาเลยดีกว่าเฮ้ยหนูเอาอาหารมาเสิร์ฟพี่เขามา
ได้เลยครับ
นี่ครับเด็กเสิร์ฟผม
พี่สวัสดี
ใครเนี่ยคนนี้
เต๋าสมชาย
โอ้ย
พี่จำผมไม่ได้เหรอ
ศิลปินยุคเก้า
เธอ
ครับผม
สิบ ก็ใส่แมสเห็นแต่ผ้าคาดก็สงสัยอยู่เหมือนกัน
พี่ต้องฟังเสียงเขาด้วย
โถพี่
เฮ้ย
ผมบอกเลยนะพี่ไม่ต้องห่วงกินร้านนี้ไม่ต้องกลัวมีเรื่องผมคุมอยู่แล้วพี่
โอ้โหใส่แมสก็พูดไม่ชัดลิ้นยังคับปากอีก
อันนี้เป็นสไตล์เขา
ผมสั่งไปแล้วใช่ไหม
อาสั่งมาแล้วคุยกับเขาได้
ไม่ใช่อยากจะได้รู้ว่าผมเนี่ยคือเต๋าสมชายตัวจริงหรือเปล่าถ้าพี่เปิดดูพี่จะรู้เลย
อ้าว เปิดดูจะรู้ว่าคุณคือเต๋าสมชาย
ใช่
แสดงว่าต้องมีอะไรแน่
บอกได้คำเดียวถ้าเปิดมาเนี่ยพี่รู้เลยว่าผมคือใคร
รู้เลย เต๋าสมชาย
ใช่
เปิดดูนะฮะ
ผมก็อยากรู้ ผมก็อยากรู้ อะไรอะ อะไรก็พี่
คือระแวงไปหมดอะ นึกว่างูนึกว่าอะไร
พี่ กูล้มใจหายเลย
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้น้อง
อะไรพี่
นี่เอาโอ้โหใบไม้มึงเอาใบอะไรเป็นโรคมาให้พี่เนี่ย
นี่ไงลอกทั้งใบให้นาคนเดียว
เนี่ย
ต้อยเงียบ
ก็นี่ไงพี่ไปส่งใบเป็นโรคอะไรให้มันเนี่ยฮะ
เถอะต้อย
น้องน้องน้องพี่ว่า
ครับพี่
อย่างนี้ไม่เอามันมันกินไม่ได้อยากกินไอ้นี่เป็ดปักกิ่ง
โอ้โหเป็ดปักกิ่งร้านเราไม่เหมือนร้านอื่นรอสักครู่นะพี่
จัดเป็ดปักกิ่งให้พี่เลย
ได้เลย
ที่อื่นอาจจะหลอกลวงพี่อาจจะเป็นมุกตลกแต่นี่ไม่ใช่ฮะ
เป็ดปักกิ่งที่พี่สั่งอยู่ในนี้แล้วพี่
นี่นะ
ใช่
อ่ะลุ้นไปพร้อมๆกันครับ
พี่ทำอะไร
ลินลินมัน ให้มันไหลมาตรงนี้เดี๋ยวเปิดมาจะได้เห็น ดูซิว่าจนลูกอะไรตายอะไร
เฮ้
นะแอบแอบแอบไอ้สัตว์แอบติดติดติด
เออพี่
อ่านี่ไง
อันเดี๋ยวพี่อันนี้ผมย้ายไปกักนะฮะ
เอาไปไหนนะ
เอาไปกักเอาไปกัก
อ่ะผมผลักกลับมาที่เดิม ยังไงก็เป็ดปักกิ่งอย่างที่กูคิดเที่ยวเดียวนะถ้ากับโยกเที่ยวเดียวนะ
เดี๋ยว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 ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว
น้องจะโยกไปไหนบ้าง
เออเดี๋ยวผมจับเสือมือเปล่านอกวงดีกว่าพี่
<laughs> ดูครับลุ้นระวังกันเป็ดปักกิ่ง เต็มตีนเต็มตีนโอ้โหเป็ดปักกิ่ง นี่
พี่เมื่อกี้ผมพูดกับพี่ด้วย
เออว่า
ผมพูดกับพี่ไงอย่าลืมแบ่งผมนะพี่
<laughs> มึงเอาของออกออกไปเลยเนี่ยไอ้เป็ดปักกิ่งปักไอ้เจ้าของมึงทำไมมึงไม่เดินอยู่กับที่บ้างวะเนี่ย
อันนี้ผมขอโทษพี่เอาไปมึงเข้าไปได้แล้วไปนะฮะมึงทำเงี้ยเสียชื่อร้านหมด
นี่ ใส่กระทงมาด้วยนี่เอาไว้ไหว้วิญญาณเตี่ยหรือไงเนี่ย
เอางี้คนนี้ดีกว่า
เออ
เอาแบบออกแนวอีสานเลยดีกว่า
ใครอะฮะ
พบกับเขาเลยดีกว่ามาน้องมาคนนี้มีทั้งสไตล์มีทั้งลีลา
ขอดูฮะ
เฮ้ยไปรอบๆไปรอบๆฮะฮะ
เออ เออพี่ครับ เอออาหารเนี่ยผมจะได้แดกกี่โมงฮะ
ฮะ โอเคฮะอันนี้
ไม่ไหร่จะได้เสิร์ฟฮะออกมาเต้นอย่างเดียวเลย
เอาต้องโชว์เต้นก่อนสิเขาเป็นศิลปินเกี่ยวกับการเต้น
เมื่อกี้บอกศิลปินดังทางภาคอีสานคนนี้คือใครครับ
ใช่ครับ ไหมไทยใจตะวัน
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่ดิฮะ
ไหมไทยเหรอ
ใช่ครับพี่
เสียงอยู่ใส่เสียง
อ่า
แน่เอ้ยแน่เอ้ย
อ่ะ
ไม่ได้แดกดีแล้ว ไม่ได้กินดีแล้ว
โอ้ยทำไมทำ
โอ้โห
ทำไมทำกับแขกอย่างนี้
แล้วอีสานภาคกลางบอกเดินภาคอีสานเรียกไงฮะ
ยาง
อ๋อก่อนจะเดินต้องเอาตีนไปย่าง
เอ้ยบอกแม่ครับยางยางเดินเดินยาง
อ๋อเดินกับย่างเหมือนกัน
กัน
เดิน
ยาง
วิ่ง
แลน
จิ้งจก
ขี่เจียม
จิ้งเหลน
ขี่โก้
กิ้งก่า
ขี่กระปอม
เอาเราพูดคำนี้ดิจิ้งจกเดินเดินเดินกิ้งก่าวิ่งวิ่งวิ่ง
ขี่เจียมยางยางยางกระปอมวิ่งวิ่งวิ่ง
แรงแรง
คุณเอาอะไรมาโกหกผมเนี่ย
พี่พี่ทำให้เขาสับสนแล้วพี่
ไม่สับสนกูแค่แค่สองตัว
พี่เอาใหม่ดิครับ
จะไปสับสนได้ไงก็แค่กิ้งก่ากับจิ้งจก
ไม่เป็นไรแต่พี่ก็ค่อยๆวิ่งค่อยๆเดิน
เอางี้สลัดผักผมไปกินแต่ว่าเดี๋ยวผมสั่งอาหารใหม่
ลาแขกด้วย
เสียงอยู่ใส่เสียงว้าว
ดนตรีมา
โอ้ยกูเข้าเข้าร้านผิดตั้งแต่แรกแล้วกูเนี่ย
พี่ครับใจเย็นครับพี่นั่งก่อนเลยครับ
ครับ
เอาอย่างนี้ถ้าพี่ไม่ชอบนักร้องแนวอีสานอาจจะไม่ถูกหูพี่เอาแบบนักร้องลูกทุ่งที่กำลังดังในขณะนี้
ครับผม
อ่ะมาพบกับเขาครับมาไอ้น้องมา
นะโม นะโมนะโมตัสสะภะคะวะโตอิติปิโสภะคะวาพาหุงอุปมภวันสัพพมังคลา
มา เวลาเขาเต้นมากเหงื่อเขาจะออกอะครับก็ต้องคอยเช็ดเขาเป็นคนอย่างเงี้ยชอบใช้ผ้าเย็นนะชอบใช้ผ้าเย็นเช็ด
ใช้เยอะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับอัน ศิลปินน้องใหม่
ใครใครใคร
เอ้าพี่จำเขาไม่ได้เหรอ
เรียกเขามาใกล้ๆสิ
น้องน้องน้องนุ้ยไงฮะนุ้ยเชิญยิ้มตอนนี้กำลังโด่งดังใน Facebook
หนุ้ยเอง
ทำไมคอเขาเป็นอย่างนั้นนะฮะ
เส้นประสาท ทับเส้นพระราชวัง
เหมือนกับเส้นประสาท
ครับเส้นพระราชวัง ฉีกนะฮะเส้นประสาท
เส้นประสาททับเส้นพระราชวังนี่มึงเอาทั้งเส้นประสาททั้งเส้นพระราชวังมาทับกันเลย
เป็นสองเส้นฮะ
มันต้องบอกหมอนรองกระดูกทับเส้นพระราชวัง
เออ
นี่แม่งมาทับกันสองพระราชวัง
เขากลัว
ประสาทอีก
ไม่เขากลัวมุกไม่แน่นฮะ
เขาเกิดมาเพื่อฆ่ากุ้งสุธิราชตวาดเอชายา ฉีกขาจิ้งหรีดขาว สอนรามน้ำเพชร
อุ้ยเขาเขาทำไมขาขำก่อนล่ะครับ
เขาเป็นคนเวลาคิดอะไรแล้วเขาขำ
ก็เลยจำชื่อไม่ได้ละ
ครับผม
ขำกบชื่อไปหมดแล้ว
ได้เขาคิดอะไรแล้วเขาก็ขำเอางี้ดีกว่า
ครับ ผมเองฮะนุ้ยเชิญยิ้มครับผม
เอาแบบความบันเทิงฟังเพลงเขาดีกว่าเพลงที่ดัง
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนคุณยัดเยียดอะไรให้ผมดูอะไรกับมันเนี่ย
ที่สุด ให้มันมารีบร้องมันจะได้รีบไป
นะเดี๋ยว ได้แต่เขาทำอะไรกันเขาทำ
ครับ อ่ะ
นี่คนเลยเขาเกลียดกระดูกเสียไปหมดแล้วนะก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บไปหมด
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับผม
ชื่อเพลงรอน้องกลับมา
วันยังค่ำรอคอย ใจลอยล่องลม เอวนางบางกลมอยู่ไกลแสนไกล
อ่า
น้องเอาทุนไปสักก้อนหนึ่งไปทำอะไรก็ได้ค้าขายอะไรก็ได้ที่ไม่เกี่ยวกับไมค์ไม่เกี่ยวกับร้องเพลง
ครับ ครับโอเคครับ
พี่ให้หนู
ขอบคุณครับผม
นะ
ไว้เจอกันนะครับ
เชิญเลยครับเชิญเลย
ครับผม
แต่เต้นพอได้เต้นพอได้อยู่
เอางี้ดีกว่า
เอาไง
แบบ import เลยดีกว่า
import จากไหน
ต่างประเทศเลยดีกว่า
ดีโอ้โหอย่างนั้นเลย
อ่ะพี่พบกับเขาเลยดีกว่า Hey no you come on
ได้ อุ้ย
แดดส่องฟ้าเป็นสัญญาของวันใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ที่ซ้อมกันไว้ไอ้แจ๊ดบอกแดดส่องฟ้าแล้วเอาปลาไปตากไว้เหรอ ไม่เอาซะละ
จำไม่ได้
เสือกไปร้องเนื้อสนุกซะละ
คือ
ไอ้แจ๊ดก็นั่งบอกสองเที่ยวสามเที่ยว เฟดดี้เออเมื่อกี้เห็นไอ้คนเมื่อกี้ป่ะที่ออกไปสวนกับหนูอะเมื่อกี้ผมให้ตังค์มันไปเกือบล้านอะ ไปแบ่งกับมันแล้วไปทำธุรกิจอะไรก็ได้ ไปทำร่วมกันไปทำร่วมกันสักอย่าง
อันนี้พี่ออกทุนให้
ถ้าไม่ดีขึ้นแล้วค่อยเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเอาเงินอีกก็ได้พี่ออกทุนให้เลย
ไม่รีบไปที่มึงหามันไม่เจอ
พี่สงสารสภาพนี้มึงยังเอาเขามาทรมานอีกเหรอเนี่ย
เอาโอเคโอเคไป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 เข้าไปครับผมไปน้องเชิญข้างใน
ฮะ ให้เขาไปแบ่งกัน
ครับผมอ่าเอาไปแบ่งกัน
โอ้ยศิลปินเยอะจริงๆยังไม่หมดนะตอนเนี้ยยี่สิบเจ็ดนาทีแล้วมึงเชื่อกู
พี่ครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ เอานี่ดีกว่าทีนี้ทีเด็ดของเราเลยดีกว่า
อ่า
ศิลปินท่านนี้ศิลปินทางใต้ครับกำลังโด่งดังในขณะนี้
มา เรียกมาเลย
พี่ล่วง
เฮ้ย คุณเอาระดับอาจารย์ไข่เข้ามาทำงานในร้านนี่เหรอ
ก็บอกแล้วว่าร้านผมเนี่ยศิลปินดังทั้งนั้น
อาจารย์ไข่เหมือนบวกกับแบงค์วงแคส
เฮ้ย อย่าย่อสิอย่าย่ออย่าไปเหมือนแบงค์เออ
พูดอย่างนั้นเออ ถ้าย่อปุ๊บแบงค์ทันทีเลย
อ่าอย่าย่ออย่าย่ออ่าครับผม เน้นท่าเน้นท่า
อาจารย์สวัสดีครับ
หวัดดี
ผมเป็นแฟนอาจารย์อยู่เลย
อ๋อ
อาจารย์คนใต้ไหมฮะ
เป็นคนตาย
อยู่จังหวัดไหน
อ่าเป็นคนคนสู้อะ
เออสุราษฎร์
จ้า คนสู้รัฐ
โอ้ยอาจารย์เพลงก็ดังแล้วนะตอนนี้แล้วทำไมต้องมาเสิร์ฟต้องมาทำงานร้านอาหารอย่างนี้นะฮะ
ก็อาจารย์มาสมัครล้างจานน่ะนะก็ตรงนี้ช่วงนี้ไม่มีงานเลย
ผมบอกให้นะอาจารย์พวกนี้นะตอนนี้เด็กๆหลายๆคนเนี่ยนะเขาก็ cover เอาเพลงคนนู้นมา
อ่า
cover เอาเพลงคนนี้มา
ใช่
cover ทำใหม่ทำให้ตัวเองโด่งดังขึ้นมาได้
ถูกต้องครับ
อาจารย์จะร้องเพลงตัวเองอย่างเดียวไม่ได้แล้ว
เขาต้อง cover
เอออืม อืมจับแขนอาจารย์ไว้หน่อยได้ไหม อาจารย์ cover เพลงได้ไหม ผมอยากฟังเพลงแบบวัยรุ่นวัยรุ่นโดยเป็นเสียงของอาจารย์
อ่า
cover เพลงเอ่อทนอ่ะ
มันจะดีล่ะ
ดีสิอาจารย์เดี๋ยวดูดิยอดวิวพุ่งเลย
เพลงคนอ๋ออาจารย์ก็เคยฟังบ้างของน้องสไปซ์นะ
อ่าอ่าลองลองฮะอาจารย์
เออ เชิญ
พี่ พี่ พี่ไม่มีลุยวิกตอง พี่ไม่มีลุยวิกตอง
มึงร้องได้กูก็ฟังได้อ่ะอ่ะ
พี่แต่นี่ก็โต นวลน้อง คงน้ำตาน้องเพื่อให้ออกพี่ออกค่าคอนโด อยู่กับพี่นะมันลำบากนะ รู้ว่าน้องจะทน อยู่กับพี่ ลำบากนะ
อ่า
รู้ว่าน้องจะทน
อืม
น้องไม่ชอบคนทะเลน แต่น้อง ชอบคน เต้นระบำ โอ้ย
อืม มันมันก็จะดีนะแต่มันอึดอัดไปหน่อย
ใช่ครับมันฟังผมก็อึดอัดแล้ว
เอางี้เปลี่ยนดีกว่า
เออเปลี่ยน
รักคนมีสองคน
รักคนมีสองคน
อ๋ออันนี้ก็เคยเห็นเขาเล่นกัน
เออ
TikTok ใช่ไหม
อ่าใช่ดา TikTok
ถ้าเธอหูแล้วเธอสิเลิกกับเขาบ่
โทษกันบอ
บ่
บอ
เฮาเลิกบ่ได้ก็คนมันหักหมดใจ
ไปแล
ไปแล้้วนี่อาจารย์ลอง
วอ่า น่าน่าจะเข้าแนวอาจารย์นะ
อันนี้ดีกว่า
อาจารย์อาจารย์ร้องก่อนมั่งก็ได้นะไอ้เต้นที่หลังก็ได้นะร้องก่อนมั่งเออ
อ่ะลองดูดิ
ถ้าเธอหูแล้วเจ้าสิเลิกอยู่บ่ มา เฮาเลิกบ่ได้
เอางี้อาจารย์ อาจารย์โทษทีนะ เขามันร้องสองคน
มาร้องสองคนนะ
เพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์เนี่ยเป็นอาจารย์ไข่คนหนึ่งแล้วก็ cover เสียงแม่สีตางด้วยเอาแม่สีตางมาร้องช่วย
เฮ้ยถ่ายไปเลยถ่ายเผื่อลง YouTube
เชิญเลยครับอาจารย์
ถ้าเธอหูแล้ว เจ้าสีเลิกอยู่บ่
แม่สีตังฮะ
นี่จะบ้าเหรอ ไม่ให้ฉันเลิกอะไรฉันเพิ่งทำศัลยกรรมมา ฉันก็สวยแล้วไม่เลิกหรอกฉันเลิกมาได้หรอก ความหักมันมีแค่เพียงสองคนเท่านั้น ฉันเลิกไม่ได้หรอก
เอออีกนานไหมกูหิวข้าวมากเลยเนี่ย ตั้งแต่เข้ามายังไม่ได้กินอาหารพวกมึงเลยเนี่ย
ก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบรีบอย่าช้าก็มาดิครับ